ถือโพดเนาะแม่เฒ่าหูดเมื่อยอ้าวแม่เฒ่า นี่ทางนี้ หูดเมื่อยพัดว่ามัดก็ถือเกิน
เออ
หม่องได้แพงกะไปขายหม่องหันแหละ
นั่นแหละ อาชีพเพื่อใครละบ่
ได้อยู่ดอก สู้ๆเนาะได้ฮะมัดละพันพี่น้องไอ้10มัดก็10,000เนาะแม่เฒ่า ฉันหูดไวแฮงคัก เอาไปอันนี้บ่มัดนะบ่นะ
เออไม่หางตรงกวาง
ใบตองกวงแล้วก็ใบเป้าเนาะรวมกัน ได้จังมัดแล้วจ้ะนะ
จักบ่ได้นับเลยจ้ะ
บ่ได้นับเมื่อนับอยู่เฮือน โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเปิดภาพมาเนาะพี่น้องกลับมาอยู่เดินเนาะ อยู่เดินใกล้เฮือนผู้วงอะไรพี่น้องเปิดภาพมาทางนั้นกะทางเขาไปนะแม่นเฮือนผู้วงเนาะทางในแถวอย่างมหาเฮ็ดนี่แหละ โดยพอดีแม่เฒ่าเพิ่นขี่รถมาเนาะเพิ่นมาเก็บยานางพี่น้องมีปลานางพร้อมเนาะเพิ่นอยู่ทางนั้น แม่เฒ่านะเห็นขี่รถมาอยู่แคมทางเลยเนาะเพิ่นอยู่ทางนี้ อันนี้สิเป็นทางใหญ่ เพิ่นมาหาเก็บยานางขายพี่น้องแม่เฒ่าเพิ่นว่า คือสิหลายเพราะว่าแถวนี้มันเป็นเดินดินเพิ่นดุดเนาะ แบบมันขึ้นใหม่ฮะนะเป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่ ช่วงนี้ไผก็เห็นแต่มาเก็บยานางพี่น้องราคาสูงนะพี่น้อง1,000 กีบเนาะ เพิ่นสิเอิ้นเท่าใด
โอ้
1,000 กีบ <laughs> บาทหนึ่งบ่หรือว่าเท่าใดบาทหนึ่งนี่แหละ บาทหนึ่ง2 บาทคือเพิ่นว่าบ่ <laughs> โดยสบายดีนะแม่เฒ่าเด้อ
สบายดี
โดยมาคนเดียวบ่
ผู้
เอ
นั่นบนอีดวง
อ
หลายปะนะ
อ๋อหลายคนแท้เนาะ อยู่ส่วนพุ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่เฒ่ามาอยู่ส่วนพี่แม่เฒ่านี่คืออยู่ไกลหมู่แท้เนาะ
ไม่เอาไปผู้เดียวไป
<laughs> บ่อยู่แบบเงียบๆเนาะจ้ะเนาะ ป้านางก็มาบ่
นั่ง
เห็นเพิ่นอยู่ทางนั้นเนาะ เออผูกใส่กระเป๋าข้างในแม่เฒ่าเห็ดเลย <laughs> ช่วงนี้ยานางมาแห้งในช่วงนี้เนาะ
เออ
เห็นไผก็มาเก็บแต่ยานาง
มันจะบอกเยอะ
ผู้
ช่างหูยัดใช่ช่างมัดช่างที่ช่าง
เอาใบตองมานำเลย
จะเอามา
โดย เบิ่งพี่น้องอันนี้กระเป๋าเพิ่น เห็นเพิ่นก็เลยว่าแหวมาโอ้โห อันนี้นะทั้งอันมัดแน่เนาะ
ช่างมาช่างมา พูดยัดเชื่อเลย
โดย ดีกว่าบ่ได้เนาะแม่เฒ่าเนาะหลายเติบเลยเด้ เผื่อฮอดยามเมื่อ
โอ้ย มันยามือโอ้ย
<laughs> โดย
ใจเสีย อาชีพเพื่อใครละบ่
ได้อยู่ดอก สู้ๆเนาะได้ฮะมัดละพันพี่น้องไอ้10มัดก็10,000เนาะแม่เฒ่า เหมือนทางเทิงผู้บ่จักหลายเห็นเขาจะหูด หม่องมันแป้นนี่บ่หลายค่ะวะ
พูด
ทางพุ่นจะหูดแล้ว
นะบอก
คือบ่ไปพุ่น
ไปพุ่งเขาพูดได้ชมเบิ่ง
เออนี่ทางกลางนี่ได้
นี่ทั้งพระเบิ่งนี้แล้ว
เอ
มาที่มาพี่ดีเลย
อย่างเลย จังหวัดแถวเทิงบ่จักสีหลายกว่า
เจ้าเขาหลายกว่า
มันขึ้นตามต้นไม้หั้นนะ
เขาจะได้ชมไป
เอากระเป๋าสีดำมาเลยแม่เฒ่าเห็ด หูดไปหั่นแหละเนาะยานาง มันเป็นใบไม้ธรรมชาติพี่น้อง มันดีนะแม่เฒ่าเนาะ เพิ่นซื้อจักเพิ่นซื้อเอาไปเฮ็ดหยัง
เจ๊
เป็นหางไม้หางยานะยานางกะ
อีกนะ
เพิ่นว่าเอาไปสระผมอิหยังก็ได้
ได้จ้ะ
อืม
นี่เขาก็ยังนี่ค่ะ
อืม
นี่ใช่น้ำมูก
ดีเนาะ
นี่ เนื้อชา
โอ้ ยานางพุ่ม ไปหาอยู่เตาถ่านก็บ่เห็นดอกแม่เฒ่ามาหุดอยู่นะ <laughs> เออ กวาดถ่านแล้วบ่แม่เฒ่าหรือยัง
ซัดไปดิ
อืม
ยังหูมันว่ามื้อนี้นะคืออีน่า
มัน เออ
มีไปหาเจ้านางไอ้ชะท่านเด้อ
โดย
จังชะอยู่บ่
ให้เอ้ยนาสะทานท่า ว่าพี่น้องเด้ยานางเนาะ พุ่มเขียวๆแบบนี้เลย หูดนี่ เราต้องอันเอาขี้ดินมันออกก่อนเนาะ แล้วก็หูดขึ้นหูดขึ้น แต่เก่าไปหูดขายแม่เฒ่าเอ้ยมัด500บ่จักได้หรือบ่ สามมัด1,100บ่หรือ2,000ลืมเลย
ข้าวกับคำพู
จะโดนบ่
สามารถท่านนึง
บ่ แต่โดนๆเลยจนลืมข้าว
โดนแล้ว
<laughs>
สามารถท่านนึงที่มัดอีหรอบ่ เดี๋ยวนี้คือเขาเฮ้ไม่เท่า สามารถคือเก่าไม่เท่ามีผู้
ใช่แน่เนาะ
เขาอีลำแก้ว
แพง
ไม่เท่า
กันยังว่าอยู่อันนี้มันถือโพดก็บ่ไหวเด้เนาะ
อะไรได้
<laughs>
บ่ หัวก็ตานึงก็มีจุ๊บเขาเพนมถุงนึง
<laughs> ถือโพดเนาะแม่เฒ่าหูดเมื่อยอ้าวแม่เฒ่า นี่ทางนี้ หูดเมื่อยพัดว่ามัดก็ถือเกิน หม่องได้แพงก็ไปขายหม่องหันแหละ <laughs> อืม
นั่นแหละ โอ้ยสามารถท่านนะ ที่เพิ่นครับบ่กูมียุบเขาเพนม
โดย <laughs>
กูเฮ้น้อยก็รอ
บ่พอหอนน้ำกินบ่จัก <laughs> เออ
แม่เนี่ย
เด้เป็นผุ่มเขียวๆแบบนี้ให้งาม นี่ มันอยู่ต่ำเนาะ เด้
พูดมาที่พูดมาเลยเขาอยู่ที่เจ้าเขาหลายกว่า
นี่ ได้หดอยู่พุ่นไหมคะเอ้ย อยู่เทิงหัวจะว่าได้หลาย มันแปลนไปแปลนไปเลยทางนี้
แต่ว่าไฟยังเผาขึ้นหลายกว่า
ปะขึ้นเทิงปะ อ่ะ
มันก็ยังเผาคือ
ทางนี้ เพิ่นเอาซองกระเป๋ามาเลยแม่เฒ่าเฮ็ด
เอามา ตามกระเป๋าเลย
<laughs> สามเป๋า เอ้อเอาใบตองมานำพร้อม เพิ่นหูดไวคือสิหลายเนาะ หูดไวก็ได้หลายแหล้ว
วันนี้เถอะ ยายบุญนั่นได้260 มัด
260มัด
ชาชานั้นได้300
เออ
ได้300,000ชาวนางนั้นได้130,000
300,000 เพิ่นกำลังซื้อเนาะ มองได้อันนั้นยังใครเนี่ยเฮาบ่คาเวียกก็มาหูดแล้วเฮานี่ก็อยากจะหูดคือกันได้ <laughs> เอ้ ช่วงหลังๆมาแฮ่งข้างได้มาตัดใหม่บ่ได้ฮู้จักซ้ำว่ามาหูดยะนะ
เขามาพูดกันเถอะคุณมือไม่ได้นะเขาก็มาเมื่อนี้แหละ
อืม เออ นี่ดิ
มันมีไวเด้
มัดแบบนี้ มัดมัดมัดแล้วก็ ตอนแรกเพิ่นก็เอาเมื่อขายให้เนาะ
เลย
ดีกว่าบ่ได้ เฮาถ้าแต่ควัดถ่านก็เป็นไปบ่ได้ดอกเนาะแม่เฒ่า
ใช่ ก็ถ่านไป
พอได้ซื้อกิน
มีได้ซื้อกินแล้วมัน
ซื้อน้ำ น้ำก็ต้องซื้อ
น้ำซื้อละ ซื้อน้ำ แม่น ตัวนั้นว่า
โอ้ เบิ่งป้านางหูดอยู่ <laughs> มีหลายนะหั่นว่ะ หม่องใดมันหกเนี่ยแม่เฒ่าเอ้ย มันมี มันแปนหลาย บ่อยากมีหั่นว่ะ มันเป็นเดิ่นนี่ มันยานางอันนั้น แถวเดิ่นแบบนี้มันเพิ่นดูดดินแต่เก่าแล้วมันขึ้นเนาะ มันเป็นดินจัดสรร
แต่ที่เดียวจะนางอยู่
เด้ ใกล้ๆ นี่
ใกล้นี่หรอ
ก้มเงาะก้มเงยอยู่
มันไม่ได้ก้มคือเฮา
เราหูดเอาหูดเอาแล้วป้านางนี่เนาะ
เอาเก่าแล้ว
บะบนก็มาหูดเนาะ หลายคนอยู่ โดย หูดดีกว่าบ่ได้หูดขายเนาะ ยามมันมี ยามมีคนซื้อ เมือมัดอยู่เฮือนนำ แล้วก็มัดอยู่พี้นำ แม่เฒ่าก็ แม่เฒ่าเราใส่หมวกคักอันนี้เนาะ <laughs> กันแดด <laughs> กันแดด กันอันนั้นลม เด้ ป้านางนั่งอยู่นี่ เออ แถวนี้มีได้แม่เฒ่าเอ้ย นี่ มันอยู่ตามอันนี้ ถ้ามันอยู่สูงให้สบายนะแม่เฒ่าหูดเนาะ จังเฮาจังบ่ได้ก้ม
เขาหูดได้แล้ว
เขาหูดแล้วมันจะเป็นเหียนๆ นะ
โอ้ย หนาว
ทางสวนผู้ก็เต็มอยู่ ใบยานางเป็นพุ่มแบบนี้เนาะ เขียวงาม
เขาหูดได้เดี๋ยวนี้
หูดแล้วนี่มันเหียนๆ เลย
เขาเอาแล้วดิ
ทางเทิงพู้นละยัง
มันยังไม่ได้
แบบนี้งาม ถ้าเป็นพุ่มใหญ่อะเนาะ อันนี้มันเป็นพุ่มน้อย พุ่มใหญ่แล้วก็ทำสีหูด หูดคัก ถ้าผู้ใดอันย้านอันนั้นก็หูดใส่ศพมือเนาะ ก็คักอยู่ แต่ว่าบ่เคย อันนี้หูดแต่เก่าก็แบบหูดเลย บ่ได้ใส่ศพมือ สองกระเป๋า ป้านางเห็นก้มเงือกก้มเงยอยู่ เบิ่ง แถวนี้ได้ไปเฒ่าหลายๆเด้อนี่ แต่ว่ามีแต่น้ำได้ ว้าเขียวงามกระดอกทางเพียงกะคักโอ้ มีแต่ใบใหญ่ๆเพิ่นบ่เห็นดอก มันอยู่ต่ำ พี่น้อง คักอีหลีเนาะ ใบงามๆเขียวๆเลย ได้แม่เฒ่ามาหูดทางหลังเฮาพี่งามๆมีแต่ใบใหญ่ๆ
งาม นะ
มาหูดทาง หลายอยู่เนาะแม่เฒ่าแต่ว่ามันอยู่ต่ำ
ได้
มันเขียวมันเลยแนมบ่อยากเห็น <laughs> เขียวๆซะดอก
ที่ได้
มันเป็นเครือแบบนี้นะหูดง่าย ปาดที่ตัว ดึงจวดจวดเลย ตัวนี้ให้งาม เป็นผุ่มงามกระดอก ใส่นี่เลยเนาะ
นั่นเลย
ใส่กระเป๋าแบบนี้เลย จะกินข้าวมาแล้วบ่หุ่นหรือว่ายัง
โอ้ยกินข้าว
เออ
กินเยอะละ นี่ไอ้กินก็คือมีจำน้ำปลาดิ
จำน้ำปลา <laughs> เค็มเลย
น้ำปลาจะทำ
จำน้ำปลากินกับข้าวติ
โอ้ย
มาแล้วเนาะบัดนี้
มาเลย
เพิ่นมาแต่เช้าแล้วแม่เฒ่านะ
มันคือจะมีเด้อ
ขี่รถไถหรือว่าแม่เฒ่า ขี่รถไถมาบ่
รถไทย
คิดว่าย่าง
โอ้
<laughs> ย่างไกลเลยเนาะแม่เฒ่าเนาะ
ยางถืออยู่ด้วยหน้าแล้ว
ไกลเติบอยู่พี่นะ
น่าได้
เขียวงามอยู่เลยแต่มันอยู่ต่ำๆเนาะ
เออไม่ใช่ละ หวาน อีแรกก็มีมาละ
หาไผก็บ่เห็นบ่
คนอีแรกละ คนอีแรกมีมาที่อยู่ตรงมันจะกันดูเพจนะ
เออ
ลูกนี่คือ
มันยังน้อยได้ไหมถ้าว่าเห็นเพิ่นไปสอนเพิ่นว่า
น้อย
ยังน้อยเนาะ
น้อยก็มันแนวนั้นลูกเคยน้อย
แนวมันเนาะ
มีใหญ่ก็มีใหญ่ลูกเคยน้อย มันก็เป็นกันแน่
แนวมันน้อยก็แซ่บ
น้อยก็เออก็มากกัน
หูดใส่กระเป๋าเลยเพิ่นเฮ็ด ทางพี่ก็หลายหลายพี่น้องผู้ทางผู้เพิ่นก็หูดอยู่ มันเป็นเดินเลย สามสี่หูด เพิ่นขี่รถไถมาเนาะมันไกลนี่ ย่างมาก็คือสิบ่ไหวดอก เพื่อสิฮอด พะนางเพิ่นก็มาส้นห่มต้นอิหยัง ต้นหมากมะกอก ยังสิได้หลายแหล้วสิเงียบๆทางนี้เนาะ <laughs> สบายดีเด้อปะนางเด้อ
โดยสบายดี
ดีเด้อ ได้หลายเติบได้ มัดเบิดแล้วบ่ในกระเป๋ากะ
อืม
โอ้ คักอีหลี
ทางคุณแห้งขนออกไปใส่รถไถคุณละสองสอบ
เพิ่นหูดไวกะด้อเนาะโห
เขาผู้ไวเด้
มัด ไวเลยพี่น้อง <laughs> ว้าผู้แนมไปเห็นแต่กระเป๋าสีส้ม <laughs> กะด้อแล้วทางนั้นเนาะ สิเงียบๆแต่ได้หลายแท้เด้ <laughs> เพิ่นหูดไวแฮงคัก เอาไปอันนี้บ่มัดนะบ่นะ
เออไม่ห่างตองกวาง
ใบตองกวงแล้วก็ใบเป้าเนาะรวมกัน ได้จังมัดแล้วจ้ะนะ
จักบ่ได้นับเลยเด้
บ่ได้นับมานับอยู่เฮือน
ไม่นับ
<laughs> อัดหน้าอัดตามาห่ออีกเนาะ
โอ้ฮ้อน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 
เฮ็ดให้คนจำบ่ได้ <laughs> โอ้ผู้แบกออกแล้วพี่น้องทางหน้าแฮงคัก
ว่าได้ สามสอบเลยนะเขา
เอา รถไถมาใส่เลยเนาะ <laughs>
เขาสาเด้
เออเขาเอยสา กระบนแหน่เลยเนาะ
แหม่ เมื่อวานนี้โอ้เพิ่นก็พันเงินไป200,000กว่าพุ่นนะ
สะออนเพิ่นพี่น้องเอ้ยคักอันนี้ บ่มีอันเรียกนี่มาหูดคักแล้ว
บ่ได้ไปตัดพื้น
แม่น
อันนี้มันแตกเด้
เฮ็ดใส่กระเป๋าพี่น้องกระเป๋าอันเขียว
แต่ก็50
แม่เฒ่าก็อยู่ทางผู้ <laughs> แม่เฒ่าให้กระเต็กจับสองกระเป๋าอยู่ <laughs> สองกระเป๋าย่างไปย่างมาอยู่ สิเมื่อเลยบ่
เป็นอะไรก็เมื่อ
เออมันพอดีมากินข้าวเที่ยงเนาะ มากินข้าวเที่ยงสวยเลยมาไหมตอนแรงมาบ่
ไม่ได้มาดอก
เออ
พักผ่อนก่อน
พักผ่อนก่อนเนาะ มาถูกมือลายบ่ได้บ่เห็นหน้าเห็นหนวดพี่น้องช่วงนี้มาหูดยานาง
เธอถึงจะขวดทานแน่
ได้มือเท่าใดแล้วมาหูดนี่ ได้บ่200,000
บ่ฮอด
บ่ฮอดเนาะ
อืม
100,000 150,000
ประมาณนั้น
มือละ200-300เนาะก็ดีกว่าบ่มาอยู่ดอก
เบิ่งกระตุกน้ำนี่มีกระตุกน้ำทุกข่อยเด้
โอ้ กระตุกน้ำมากินพี่น้องเอ้ย ผักอันนี้
เมื่อวานนี้ก็มาพูดนี่แล้ววานนี้ได้130,000
เพิ่นเอา อย่าได้ดีกว่าบ่ได้เนาะดีพอได้ซื้อกิน
ก็ได้ซื้อกับข้าว
หน่อยก็ดีกว่าบ่ได้ได้
บ่มีหมู่เข้าไปป่าพื้นเนี่ยกับมาน้ำหมู่จ้ะ
<laughs> มานำแล้วเนาะ โหด
เอิ้นกันสิเมื่อได้มัน
โอ้ เมื่อแล้วสวยเลยไปสาก็หามออกเลยทางนั้นกันเนาะอยู่คนละแจ้เลยนี่
ก็มีเจ๊
แม่เฒ่าเอ้ยมาเด้อแม่เฒ่าเด้อ <laughs> แม่เฒ่าแห่งอย่างซ่าเอิ้นเมื่อทางนั้น
อยากกันสั่นละ ไม่ต้องก็ไม่ต้องน้อยก็เลยเอาไม่ต้องหางกวง
เอาเมื่อขายใส่รถไถพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเมื่อขายเพิ่นเฮ็ดผู้มีหลายอย่างแนวเฮ็ดเนาะเอาไปเฮ็ดหยังเกาะปะนาง อัน
ยามนี้หาเฮ็ดออก
เฮ็ดออกเนาะ
เฮ็ดออกกัน หน่อไม้ออก
แกงใส่หน่อไม้
กะยานาง
แม่นมัดพอดีงามพอดีงามเนาะ
ก็ซ้ำกำป้าแหละ
ก็ซ้ำนี่เลยเฮาก็ มือยาวมือสั้นเนาะต่างกัน พอดีแล้วซ้ำนี้ก็ได้
ผู้ใดมือยาวก็มันใหญ่แน่
เออ ลุบๆมือยาวนี่
เมื่อยแล้ว
<laughs> เมื่อยพักผ่อน
เมื่อแรงก็สิขอดทานอีก
มาหาใบยานางขายพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านเตาถ่านนี่เนาะ <laughs> หมู่บ้านเตาถ่านนี่ถ้าเข้าไปคือสิเงียบคัก ไผก็มาพี่เบิด
เงียบแล้วมาพี่มาเลย
เงียบเป็นเงียบแล้ว
โอ้ยกระตุกน้ำซึ่งแก้วคือบ่เอาเมื่อกินแล้วก็ถิ่มเนาะอีพ่ออีแม่เพ้อ เมื่อย เป็นไปแล้ว
ปะบนกะโหดผักอันนี้มีเนาะแถวนี้ผักบ้วงผักบ้วงอันนั้นนี่เนาะ
ผักบ้วงอันคนบ่
คนผักบ้วงคนนี่ กินได้อยู่แต่ว่ามันมีขน
ผักบ้วงเกี้ยงเป็นแซ่บ
แต่เก่าลายได้อยู่ทางมคมันเบิดเลยเขาเจ้าดูดเบิดเลย นางอยู่ในห่มต้นมะกอก
ผมก็มากอกเลย
แม่น
โอ้ยได้จักร้อยแล้วแม่เฒ่า ฮะ เออขี้ซี่ขี้ซี่
จักได้เท่าใดแม่เฒ่าก็ได้ โอ้
ขี้ซี่กอก
สองกระเป๋าแม่เฒ่าเฮ็ด <laughs> แม่เฒ่าเฮ็ดสองกระเป๋าเลย
ขี้ซี่กอก
เอออยู่ในนี่บ่ เออมันนุ่มคิดว่านุ่มๆ ต้นมะกอกเนาะนี่เริ่มเลย
บ่นุ่มเลย มันเป็นขี้ซี่นะ
ไผได้ดินนี่ก็โอ้ พอดีแล้วได้ใส่ตำบักหุ่ง
เมื่อย
โอ้ คนออกอีกแล้วพี่น้องทางนะคนออกอีกแล้ว
เลิกออก
<laughs> แวบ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 อยู่เนาะเออ มาเด้อแม่เฒ่าเด้อ แดดแดดเลยเริ่มแดดแล้วใครเด้อเพิ่นมีหมวกใส่
โอเค ไป
โอเคแล้วสิเมือแล้ว เด้
โอเค คือตกลงแล้วก็ไปได้ มื้อนี้ได้
โอเค คือตกลง
อันนั้น มื้อนี้หัน
มื้อนี้บ่ไหวบ่
มื้อนี้หันสงสัยเนาะ
โดย สิกลับแล้ว แม่เฒ่าเอ้ย เพิ่นพาเมือแล้วบัดนี้
กินค่ะ
เพิ่นหามออกทางนั้น
เพิ่นพากลับแล้วบ่
แม่น ว้าเนาะ มาขุดยานางมื้อนี้ก็พอดีมาแวะหาซุมเพิ่นอยู่พี้ พี่น้องเห็นเพิ่น ว้า กลับ กลับบัดนี้เนาะ
กลับ กลับ
กลับ
กลับก็กลับแล้ว มื้อหน้ามาใหม่
มาใหม่
เอาพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าสิขอลาไปก่อนแล้วบัดนี้เนาะ แม่เฒ่าเอ้ย เมือเจ้าก็มากินข้าวเที่ยง โอ้ ป้านางแฮงกะเต็ก <laughs> โอ้ หามเอาแม่น บ๊ายบาย ทั้งกระต่าทั้งอันนั้นเนาะ อันนี้ก็ได้ <laughs> ไปไป แม่เฒ่าเอ้ย เดี๋ยวบ่ทันเพิ่น โดย อ่ะ คลิปนี้ก็สิขอกลับก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็ได้ เพิ่นก็เมือเลย มาหาขุดยานางขายพี่น้องเอ้ย พอได้เงินเนาะ ป้านางแม่เฒ่าเพิ่นก็มา ไอ้นาขวดถ่านถ่าอยู่เฮือน <laughs> โดย เอาลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ลาไปแล้วเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี